อีกครั้งนะครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงศึกมหัศจรรย์มวยไทยค่ะ
เอาละ แน่นอนครับวันนี้มีอีกสองคู่เด็ดๆสองคู่เอกที่ว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้สำหรับใครที่อยู่บริเวณในงานนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านร่วมสนุกค่ะสำหรับกิจกรรมแชะแชร์โชว์ค่ะแชะ
ฮะ เอาน้องชาชาครับตอนนี้มันจะไม่แชะมันเริ่มแฉะแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรถ่ายรูปได้ทุกที่เลย
อ่า ใช่แล้วอย่างแรกแชะค่ะถ่ายรูปเซลฟี่นะคะถ่ายรูปครอบครัว
ครับ ครับ
หรือว่ากิจกรรมในงานก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
อย่างที่สองแชร์แชร์คือโพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะจะเป็นช่องทางใดก็ได้
ฮะ ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าอย่าลืมใส่ แฮชแท็ก Amazing Muay Thai Experience แฮชแท็ก
ครับ
ฉลาดลพบุรี และ แฮชแท็ก ลพบุรีค่ะ
ครับ
แชะแชร์แล้วต่อไปโชว์โอเค
โชว์
โชว์ให้ทีมงานได้ดูว่าคุณมียอดไลค์เท่าไหร่ใครที่มียอดไลค์สูงที่สุด
ครับ
สาม ท่านแรกนะคะ ยอดสูงสุดก็จะได้รับเป็นเก้าอี้สายแคมปิ้ง
ฮะ
Limited Edition จากงาน Amazing Muay Thai Experience ค่ะ ประกาศผลวันอาทิตย์ช่วงเวลาประมาณ สาม ทุ่มค่ะ
ครับอย่าลืมนะถ่ายและแชร์แชร์โชว์กันเยอะๆครับผมเคยถ่ายแล้วฮะพิธีกรก็สามารถทำได้
ค่ะ
ผมแชร์แชร์โชว์ได้ประมาณสักสามไลค์ได้
ทำไลค์
<laughs> น้อยมาก
โอ้โห น้อยไป
อ่ะเชื่อว่าทุกคนนะวันนี้มาก็ถ่ายได้ถ่ายส่งก็ได้นะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
มากับเพื่อนก็ถ่ายกับเพื่อนมากับน้องก็ถ่ายกับน้องได้หมดเลย
ถูกต้องค่ะและ
แต่ตรงนี้ไม่ต้องรอแล้วล่ะ
ค่ะ
รอไม่ต้องรอเขาหยุดแล้ววันนี้ครับมวยของเรากำลังจะรอแล้วตอนนี้กำลังจะต่อยกันแล้ว
ใช่แล้ว แล้ววันนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ เพราะว่าสี่ทุ่มตรงนะคะ
ครับ
จะพบกับคุณเก่งทัชยะ
อืม
จะมาเปิดคอนเสิร์ตบนเวทีมวยแห่งนี้ค่ะ
ถูกต้องครับหลังจากมวยคู่นี้ชกเสร็จครับสี่ทุ่มเจอกับเขาแน่นอนเก่งทัชนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้ว
ใช่แล้ว ไปกันเลยค่ะศึกมหัศจรรย์มวยไท
อาจารย์มวยไทย
ย
ก็เข้ามาสู่ช่วงที่สองแล้วครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณจังหวัดลพบุรีครับอำเภอเมืองลพบุรีและเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับพระพระนารายณ์นะครับราชนิเวศนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับพบกับมวยรองคู่เอกในวันนี้ครับ นักชกฝ่ายแดง เพชรตะวันเพชรจินดา
ฝ่ายน้ำเงิน ตีใหญ่ ก็คนเขียนข่าว Amazing มวยไทย Experience นะครับโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเดินทางมาถึงรองคู่เอกในค่ำของคืนวันนี้ครับฝ่ายแดงเพชรตะวันเพชรจินดาจากลพบุรี ตีใหญ่กอคนเขียนข่าวครับจากนครราชสีมาครับคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักห้าสิบแปดกิโลกรัม นะครับต่อยสามยกสองห้ายกครับ กรรมการผู้ว่าบนเวทีในคู่นี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์วิโรจน์คำดีกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านณรงค์สุขนาวีศิลปชัยจิตประภัยและวรวิทย์เชื้อสุวรรณครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีเทศบาลเมืองลพบุรีพระนารายณ์ราชนิเวศน์ครับนะที่ ร่วมกันสนับสนุนการจัด มหัศจรรย์มวยไทยในค่ำของคืนวันนี้ครับ Amazing มวยไทย Experience ครับ
ครับก็นะ
รางวัลวันนี้นะยังคงอยู่ นะฮะไหว้ครูสวยงาม น็อกเอาคู่ต่อสู้ด้วย แม่ไม้มวยไทยครับแล้วก็คู่มวยดูเดือดในค่ำของคืนวันนี้ครับ
ประวัติย่อๆของเพชรตะวันเพชรจินดานะครับนายภูตะวันเมืองแสงจันทร์นะครับ เกิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จากจังหวัดลพบุรีนะครับปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับสังกัดค่ายเพชรจินดาครับของพันเอกศักดาเพชรจินดานะครับ ก็ อาวุธที่ถนัดนั่นก็คือศอกนะครับนักกีฬาที่ชื่นชอบก็คือตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ส่วนตีใหญ่นะครับ เป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับแต่ว่ามา ซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเมืองเพชรนะครับปากช่องนะครับ อาวุธที่ถนัดนั่นก็คือเตะนะครับ
เราก็ต้องติดตามชมนะครับนะคู่นี้นี่ เป็นรองคู่เอกแล้วนะครับนะเพชรตะวันเพชรจินดานี่ขุนเข่ามหาภัยจากเมืองลพบุรีครับวันนี้นี่ต้อนรับการมาเยือนของจอมตำรวจพันอึดครับตีใหญ่กอคนเขียนข่าว กรรมการผู้ห้ามครับอาจารย์โรจน์คำดีครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความห่วงใยไปไปหาพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่ได้ เจอพายุนะครับฝนนะครับอุทกภัยนะครับก็แสดงความเป็นห่วงไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับบนเวทียกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่ง คู่นี้เป็นมวยขวากับมวยซ้ายนะครับ เพชรตะวันนี่เป็นมวยซ้ายครับนะกาดนี่ขวาออกนะครับขณะที่ทางฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยขวาครับ เริ่มเล่นของหนักแล้วครับนะคู่นี้บอกว่า วันนี้อากาศเย็นๆแบบนี้นี่ขอดูเดือดได้ไหมครับพยายามจะจองถ้วยอะ ขยับโยกเข้ามาครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเสรีศักดาเพชรจินดาครับ นะฮะแล้วก็ทีมงานกองพลเพชรข่าว มอบมวยคู่นี้มาจัดการชกให้ท่านได้ชมกัน ขยับโยกเข้าไปเตะซ้ายครับหักนอกเลยครับเพชรตะวัน ตีใหญ่ครับ ตีใหญ่ขยับโยกเข้ามาครับส่วนมวยมวยขวาครับนะมวยขวากับมวยซ้ายนี่ ก็ อยู่ที่การออกอาวุธนะครับใครจะออกก่อนก็ได้เปรียบนะตีใหญ่เตะขวาไป เป็นการนำนอกเข้าไปเพชรตะวันพยายามจะพลิกออกมา ตีใหญ่ขยับโยกเข้ามาครับ เพชรตะวันขยับ ตอนนี้เนี่ยรางวัลดูเดือด ยังมองไม่เห็นแล้วครับนะ ยังมองไม่ออกยังตัดสินไม่ได้ ขณะนี้คู่นี้คู่หน้าก็ต้องว่ากันเต็มๆเข้าหาล็อกในตี ตีใหญ่ล็อกในแล้วก็ตบด้วยเข่าขวาครับ ทีขวาเข้าไป ขยับโยกเข้ามาครับ ตีใหญ่พยายามพลิกออกมา นี่เป็นเกมการชกในยกที่หนึ่งของมวยรองคู่เอกครับ ต่อยได้หมัดซ้ายต่อยได้หมัดซ้ายครับเพชรตะวัน ล็อกในประกบในครับแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ตีใหญ่ขยับครับ ก็ต้องดูแล้วครับขวาจะผ่านตลอดด้วยซ้าย จะพิชิตชัยเตะซ้ายเข้าไปครับ เพชรตะวัน ทีขวาครับหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ